พี่น้องชาวปีมะโรงครับใน 3 เดือนต่อจากนี้ไปคือเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายน 2568 นะครับมีเส้นทางดวงของจักรพรรดิโอกาสของท่านคือก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงก้าวสู่ความร่ำรวยและมีเส้นทางของจักรพรรดินีสมบูรณ์แบบความรักลงตัวมีส่วนที่จะดีขึ้นรับเงินจำนวนมากๆบางคนนับเงินเพลินไปเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีมะโรงครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนปีมะโรงใน 3 เดือนต่อจากนี้คือเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายน 2568 ไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะดวงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีแนวโน้มอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคและการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่า เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาไว้อะไรที่ควรระวังเราก็จะได้ไม่ประมาทในสิ่งนั้นๆนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมา ดูกันว่าดวงคนปีมะโรงใน 3 เดือนต่อจากนี้ไปคือ เมษายนพฤษภาคมแล้วก็ มิถุนายน 2568 จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจาก เรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของการงานแนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตมีอะไรเด่นมีอะไรที่ควรระวัง เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นจักรพรรดินี มีจุดเด่นในเรื่องของการงานไม่น้อยนะครับจะประสบผลสำเร็จมีความมั่นคงการงานการสื่อสารการเจรจามีข้อตกลงมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับและก็ ที่สำคัญนะครับคือจะเกิดความร่ำรวยด้วยนะครับใครที่ค้าขายใครที่กำลังทำธุรกิจก็มีโอกาสดีและนอกจากนี้ยังเชื่อมโยงไปถึง สังคมรอบๆตัวนะครับบริบทต่างๆที่กำลังดำเนินอยู่รอบๆตัวของท่านนะครับก็จะมีโอกาสดีขึ้นด้วยนะครับมีแนวโน้มที่ดีและจุดเด่นสุภาพสตรีชาวปีมะโรงนะครับ รวยนะครับร่ำรวยมั่นคงมีโอกาสดีเยี่ยมนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับอันนี้เป็น ปัญหาทางด้านสภาพจิตใจนะครับบางคนก็ ตกอยู่ในภวังค์ความเครียดความกังวลนะครับอาจจะสะสมกันมานานพอสมควรนะครับ ก็ยังคิดไม่ตกยังหาทางออกไม่เจอนะครับเน้นไปที่อารมณ์ทั้งที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการงานแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับบางคนเป็นความรู้สึกส่วนตัวด้วยพอมีอะไรเข้ามากระทบหน่อยหนึ่งก็จะคิดเยอะคิดแล้วก็หาทางออกไม่เจอนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาวปีมะโรงในเรื่องของการงานมี7ดาบนั่นคือเรื่องที่ ต้องระมัดระวังนะครับปัญหามา จากคนนะครับอาจจะมีใครบางคนมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่าน อาจจะทำให้ท่านเสียการงานได้เสียโอกาสได้หรือไม่ก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพื่อที่ท่านจะ ได้จัดการปัญหาต่างๆให้มันสำเร็จให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับที่มาจากคนบางคนนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8เหรียญนะครับ การเงินตรงนี้คืองานพิเศษ งานฟรีแลนซ์งานที่ มีความสามารถพิเศษของท่าน เป็นกุญแจสำคัญนะครับในการที่จะสร้างรายได้ นะครับบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์ทางด้านใดด้านหนึ่งมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็เอามาประยุกต์ใช้ประกอบใช้ในการทำงานและก็สร้างรายได้ได้ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นส่วนเพิ่มขึ้นมาของโอกาสทางการเงินด้วย ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นอัศวิน เหรียญนะครับนี่ก็การเงินที่รอนะครับบางคนก็จะมี การรอคอยเงินสักก้อนในช่วง3เดือนนี้นะครับ อาจจะมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งมาจากค่าตอบแทนหรือไม่ก็รอเงินก้อนนั้นอยู่ท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับมีการจัดการการวางแผนที่ดีเกี่ยวกับระบบการเงินด้วยนะครับก็จะทำให้การเงินของท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินเป็น 9 ไม้เท้านะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งงานเยอะด้วยนะครับงานมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับก็เป็นการเพิ่มโอกาสทางด้านของรายได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับ ท่านที่ทุ่มเทเพื่อการงานมากนะครับมีการสร้างรายได้ได้เยอะก็จริงแต่ว่าอาจจะมีผลในเรื่องของสุขภาพ ไม่ดีตามมา อันนี้ก็จะเกิดรายจ่าย ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ฝากว่าควรจะดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าหักโหมจนไม่พักผ่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดู เรื่องที่3นะครับนั่นคือ เรื่องของความรักครอบครัวสำหรับชาวปีมะโรงนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Sun นะครับเส้นทางของดวงตะวันนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องงานนะครับ พ่อบ้าน คนที่เป็นผู้นำของความรักครอบครัวนะครับก็จะมีจุดเด่น ในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีนะครับมีความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับเป็นผู้นำในหลายหน่วยงานในหลายองค์กร นะครับแต่ว่าถ้ามองไปถึงเรื่องความรักนะครับอาจจะมี ความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองนะครับคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้สำหรับคนที่ไม่ยอมลงขันให้แก่กันนะครับคือถือ คำว่าทิฏฐิเอาแต่ใจตัวเองเข้ามามากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ก็ลดลงไปบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังประคับประคองความรักอยู่นะครับอะไรที่พอฟังกันบ้างนะครับก็จะเป็นทางออกที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของความรักเป็น5เหรียญนะครับอาจจะมี ภาพรวมของรายจ่ายในช่วง3เดือนนี้นะครับในครอบครัวหรือไม่ก็เกี่ยวกับความรัก มากเป็นพิเศษนะครับบางเรื่องอาจจะไม่ได้วางแผนมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็นราชินี ดาบนะครับไม่เพียงแต่ สุภาพบุรุษเท่านั้นนะครับที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับสุภาพสตรีก็อาจจะเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเป็นพิเศษด้วยนะครับมักจะทำอะไรตามใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ลดกันลงไปบ้างในบทบาทที่เรามักจะแสดงออกโดยที่มองข้ามอีกฝ่ายนะครับอย่าไปโทษกันนะครับลองลดลงมาทิฏฐินะครับความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับประคับประคองกันไปก่อนในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะใน ช่วงเดือนเมษายนนะครับความรักอาจจะมาแรงนะครับแรงในรูปแบบที่เราต้องลดความแรงลงไปบ้างนะครับเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งหรือไม่ก็อาจจะเกิดปัญหานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 4 เรื่องที่ 4 นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องแนวทางชีวิต สำหรับชาวปี มะโรงนะครับเรามา เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเด็กถือ ไม้เท้านะครับนี่ก็คือบทบาทหน้าที่ที่เชื่อมโยงไปถึงคนที่ เรารับผิดชอบ อาจจะเป็นลูกหลานบริวารนะครับในช่วงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกน้องพนักงาน มีแนวโน้มที่ คนที่รับบทบาทเป็นผู้นำนะครับ ก็จะมีหน้าที่เด่นชัดขึ้นในการดูแล ให้คำแนะนำให้แนวทางให้ข้อปรึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารต้องดูแลลูกน้องครูบาอาจารย์ด้วยก็ดูแลลูกศิษย์มากเป็นพิเศษในช่วง3เดือนนี้นะครับพ่อแม่ก็ลูกหลานของท่านนะครับก็จะเป็นหน้าที่ที่ทำให้ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้น ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับก็เป็นเด็กถือถ้วยนะครับแม้ว่ามีบรรยากาศ ที่อาจจะมีความ เข้มข้นในบางเรื่องแต่บรรยากาศของการผ่อนคลายก็ยังมีนะครับกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมนะครับการพบปะซึ่งกันและกันเจอคนจำนวนมากมีความสนุกสนานมีความบันเทิงอันนี้เป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มความเข้าใจที่ ควรจะเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับก็ยังมีส่วนสำคัญลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเทศกาลวันสงกรานต์เหล่านี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่ครอบครัวมีบรรยากาศใหม่ๆสดใสขึ้นก็เป็นทางออกสำหรับลดอะไรที่มันเป็นปัญหาได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของแนวทางชีวิตโอกาสต่างๆนะครับเป็น Emperor นะครับนี่คือ ความ มั่นคงนะครับที่ท่านจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้ ชาวปีมะโรงนะครับจะมีลักษณะของคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองโดดเด่นในหน้าที่ของการงานนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่างานส่วนตัว จะมี ความเข้มแข็งทางจุดนี้นะครับพัฒนาได้ต่อเนื่องได้มั่นคงได้และมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าในรูปแบบของการงานหรือเรื่องความรักนะครับก็เป็นทางออก พัฒนาได้ต่อไปได้นะครับมีอำนาจมีบารมีมีความมั่นคงร่ำรวยอย่างดีเยี่ยมนะครับก็เชื่อมโยงไปถึงดวงของจักรพรรดินีนั่นคือจะเด่นมากนะครับทั้งเรื่องงานเงินและความรักมั่นคงต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับเรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวปีมะโรงนะครับในช่วง3เดือนนี้นะครับเป็นสตาร์นะครับนั่นคือ การคลี่คลายปัญหายังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก่อนหน้านี้นะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการคลี่คลายการงานการเงินความรักอะไรที่เป็นปัญหาก็จะคลี่คลายได้แล้วก็บรรยากาศใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆรออยู่ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีมะโรงใน3 เดือนต่อจากนี้คือเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายน 2568 นะครับการงานของท่านจะมีจุดเด่นไม่ว่าเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับมีความพร้อมมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จพลิกชีวิตได้ก้าวสู่ความมั่นคงได้ทั้งงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับและก็จะมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีดวงของจักรพรรดินีมีดวงของจักรพรรดิซึ่งเด่นทั้งเรื่องของการงานทั้งคู่ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับก็จะเกิดความมั่นคงต่อไป เรื่องการเงินนะครับมีโอกาสนะครับมีงานพิเศษเข้ามาเป็นที่มาของรายได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกนอกเหนือจากรายได้ประจำและมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินที่รอมีเงินก้อนเข้ารับเงินเข้ามาตลอดนะครับมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นก็จะทำให้การเงินของท่านเพิ่มมากขึ้นนะครับมีความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับคือในช่วง3 เดือนนี้นะครับอาจจะมี เรื่องงานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าพ่อบ้านแม่เรือนงานเยอะงานมากต้องรับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้เวลาสำหรับครอบครัว ลดลงไปบ้างนะครับก็ในช่วงเวลานี้ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของความคิดเห็นไม่ลงรอยกันก็อาจจะทำให้เกิดกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เป็นเรื่องที่ไม่รุนแรงจนเกินไปนะครับคือพอเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งท่านก็จะหันหน้ากลับมาเข้าใจกันได้ปรึกษาหารือกันได้นะครับเพียงแต่ว่าณช่วงเวลาที่อารมณ์มัน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยปกติหรือว่าอะไรช่วงนี้ก็อาจจะต้องลดนะครับลดอะไรที่จะเป็นข้อขัดแย้งกันลงบ้าง เพื่อที่จะประคับประคองนะครับอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับเพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของลูกหลานบริวาร ที่จะเป็นส่วนเชื่อมนะครับเชื่อมสัมพันธภาพ เชื่อมความรู้สึกที่ดีนะครับอะไรที่มันทำท่าจะเตลิดไปก็ยังมี โอกาสกลับมาได้นะครับเป็นความรักที่สามารถพัฒนาต่อไปให้เกิดความมั่นคงได้นะครับส่วนแนวโน้มทิศทางชีวิตนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการที่ท่านจะประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีงานมั่นคงอำนาจบารมีเปิดกว้างเต็มที่บทบาทหน้าที่ต่างๆก็จะเด่นชัดขึ้นไม่ว่าท่านจะทำหน้าที่อะไรมีความรับผิดชอบส่วนใดบ้างนะครับการติดต่อการเจรจาการสื่อสารกับชาวต่างชาติในรูปแบบของการงานบางคนมี แนวโน้มที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าสร้างงานสร้างอาชีพหรือพัฒนาบทบาทของตัวเองก็จะเด่นขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่อย่าลืมข้ามนะครับอย่ามองข้ามเรื่องที่ควรระวัง อาจจะมีปัญหาจากคนบางคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านได้นะครับไม่ว่ารูปแบบของการปัญหานั้นจะเป็นอะไรอย่างไรก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเรื่องของความคิดบางทีก็สับสนนะครับบางคนก็อาจจะเป็นอารมณ์พาไปนะครับตกอยู่ในภวังค์ความคิดนานเกินไปสับสนหาทางออกไม่เจอนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะทำงานมากเกินไปไม่พักผ่อนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้และอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ควรระวังนะครับลดบทบาทลดอะไรที่ตามใจตัวเองมากเกินไปเพื่อการประนีประนอมนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีความสมบูรณ์ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในปีมะโรงนะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องชาวปีมะโรงใน3เดือนต่อจากนี้คือเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายน 2568 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็แชร์ออกไปบ้างนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นคลิปให้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับหรือไม่ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการเตือนเวลาหมอคลิปลงคลิปหมอฮักลงคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงที่ดูแล support กันมาตลอดนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวปีมะโรงทุกท่านนะครับจงมีช่วงเวลาที่ดีๆประสบความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับชีวิตดีขึ้นและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ